แพ้เกมชีวีสิ้นดีทุกอย่าง แต่ก็ภูมิใจไม่จาง ที่จิตของเรามิเลวพ่ายตาม ยังยิ่งยงจงใจดวงงาม แพ้ก็แพ้ชะตาสาม ดวงใจทรงความมั่นคง
ค่ะอยากจะสัมภาษณ์นะคะพี่อุมาพรว่ารู้สึกอย่างไร กับการที่ได้ร้องเพลงของครอบครัวค่ะ
จริงแล้วเนี่ยเพลงของพ่อครูท่านเนี่ยเพราะทุกเพลงนะ แล้วก็มี เนื้อหาสาระที่แบบ ไม่ใช่เป็นความรัก เป็นอะไรเท่านั้นน่ะ คือความหมายของท่านเพลงแต่ละเพลงเปรียบเทียบ อย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ความหมายกว้าง สอนคนด้วย
แล้วความรู้สึกทุกๆ ครั้งที่ได้ร้องเพลงพ่อครัวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
จริงๆแล้ว พี่ยังไม่เคยได้ร้องอะนะเพลงพ่อครูเพิ่งจะได้ร้องคราวเนี้ยว่าดีใจ ดีใจเพราะว่า เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราได้ยินเพลงของพ่อครูอยู่แล้วใช่ไหมและเราก็ชอบเราก็ เพลงนี้เพราะจังอะไรอย่างเงี้ยเวลาเห็นคนอื่นเขาร้องแต่พอเรามาเป็นนักร้องเองอะ แล้วได้ร้องอะมันก็ดีใจอะแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเคยชอบ
ความรู้สึกที่ได้มาในงานอโศกรำลึกนะคะ ใช่ค่ะ
ดีใจอ่ะดีใจอ่ะดีใจแล้วก็เต็มใจที่จะต้องที่จะมานะเพราะว่า พี่จะมาทุกปี
ตั้งใจเลย
ถ้าจัดใช่ไหมถ้าจัดเนี่ยก็ต้องมาทุกปี ใช่ แล้วก็คิดว่าจะมาตลอดไปเพราะเรามันเหมือนมีความผูกพันนะ เอามาแล้วมีเหมือนมีความผูกพันว่าปีนี้เราต้องไปนะปีนี้อ๋อทำไมไม่มีปีนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพอเขาบอกก็คือจัดคิวให้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวค่ะ ในวัยที่ท่านครบ 89 แล้วนะคะ
โอ้ยจะบอกอะไรท่านน่ะ นอกจากจะ อยากให้มีความปรารถนา ที่จะให้ท่านสุขภาพแข็งแรงจะได้อยู่กับพวกเราได้นานๆ แล้วก็มีความสุข